นี่จ้าเพื่อนๆ วันนี้เป้จะมารีวิวเต็นท์นอนได้ 4 คนนะคะของ Neturhike นะคะ เต็นท์รุ่นนี้จะเป็นเต็นท์ที่น้ำหนักเบาโครงเต็นท์เป็นอลูมิเนียมนะคะ เป็นเต็นท์ทรงเขาเรียกอะไรอะหลังเต่า เป็นเต็นท์ทรงหลังเต่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่ๆมา แกะแล้วก็ทดสอบเต็นท์ใหม่นะคะวันนี้เราจะขึ้นบ้านใหม่กัน เพราะก่อนหน้านี้เป้ซื้อเต็นท์แบบนี้มาแล้ว1หลังนะคะ ของ Neturhike เหมือนกัน น้ำหนักแค่2โลนิดๆเองค่ะทุกคนเหมาะแก่การแบบว่าแคมปิ้งแบบพกพาแว้นมอไซค์ไปอะไรอย่างเงี้ย เหมาะมากๆ ทีเนี้ย ลืมคิดไป แกะได้เลยเธอ ลืมคิดไปว่าตัวเองอะน้ำหนักเยอะ คือสั่งเต็นท์นอนได้2คนทุกคน แต่คือตัวเป้เองอะมันก็เหมือนคนปกติ2คนอยู่ในร่างเดียวกันแล้ว แล้วซื้อเต็นท์คือลักษณะแบบว่านอนได้แค่2คนน่ะ มากางแล้วแฟนเป้ก็ อวบๆเนาะแล้วเป้ก็อ้วนอย่างเงี้ย คือซื้อเต็นท์นอน2คนมันก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดนะคะ ก็เลยไป F เต็นท์มาใหม่ เพราะว่าเต็นท์หลังนั้นอ่ะ ก็ ไปกางได้ประมาณ3รอบแล้วค่ะ ก็เลยว่าจะขายต่อเป็นเต็นท์มือสองไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาแกะเต็นท์นอนได้4คนกันนะคะ4คนค่อนข้างจะกว้างเลยแหละ เพราะว่าเวลาที่เราไปกางเต็นท์จริงๆอ่ะ ถึงเราจะสั่งเต็นท์2คนมาก็จริงอยู่นะคะเพื่อนๆ ทีนี้ถ้าเรามีสัมภาระ ถ้าตัวเราเยอะตัวเราใหญ่เกินไปอ่ะ สัมภาระที่เราจะเอาเข้าไปวางในเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย มันจะเอาเข้าไปวางไม่ได้เลยค่ะ อย่างเช่น พวกถุงนอนกระเป๋าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรา ไม่มีที่เก็บสัมภาระนะคะ เวลาเราไปกางเต็นท์ แต่ถ้าเราซื้อไซส์3คนนอน แต่เรานอนแค่2คน ไซส์4คนนอน แต่เรานอนแค่2คน มันจะมีพื้นที่ให้เราอะเก็บของ เยอะแยะเลยค่ะ พอแกะเต็นท์ออกมานะคะ ของเขาของแบรนด์เขานี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์อันดับต้นๆนะคะ ของประเทศเขาเลยนะคะ Neturhike เนี่ยมันก็จะเป็นแบรนด์ที่ ทำออกมาที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ เน้นเรื่องน้ำหนักเบานะคะ เน้น พื้นที่ในการแบบว่าใช้สอยเหมือนแบบว่า อย่างพวกผ้าขนหนูรองนอนผ้าห่มพวกอะไรอะอุปกรณ์แคมปิ้งทุกอย่างอะเขาจะทำแบบว่าออกมาให้มันแบบทำจากวัสดุที่มันแบบว่าน้ำหนักเบานะคะ แต่คุณภาพดี อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้น้ำหนักเต็นท์อยู่ที่2 ถึง 3 โลนะคะ3โล ในนั้นเขาก็จะมี flysheet ให้1ผืน อันไหนคือ flysheet เธอ นี่นะคะ flysheet เขาจะมี flysheet ให้1ผืนนะคะ คลุมหลังเต็นท์ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น โครงเต็นท์นะคะ แล้วก็จะมี เสาเต็นท์มาให้ เสาโครงเต็นท์นะคะ จะเป็นอลูมิเนียม ซึ่งประกอบง่ายมากๆเลยค่ะ ทำคนเดียวก็ทำได้ ผู้หญิงก็ถอดประกอบเองได้นะคะ แค่เอาเสาเต็นท์มาประกอบกัน มันเป็นอลูมิเนียมอะเนาะเพื่อนๆ มันก็ประกอบค่อนข้างที่จะง่าย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ด้านมันจะมีเต็นท์มาให้2ชิ้นนะคะ ชิ้นด้านในเนี่ยจะเป็นเต็นท์ตัวโครงของเต็นท์ด้านในมันจะเป็นลักษณะมุ้งลวด แล้วก็อากาศก็จะ flow ดีมากๆเลย ส่วนชิ้นด้านนอกที่มันเป็น flysheet นะคะ ชิ้นนู้นนะมันจะเป็น ตัวที่ครอบไปอีกทีนึงกันฝนกัน อะไรหลายๆอย่างเนาะแต่อันนี้มันเป็นมุ้งลวดคือมันก็จะเป็นเต็นท์ส่วนที่เป็นโครงของเสาเต็นท์นะคะ ตัวนี้ นี่ประกอบง่ายมากเห็นไหม เป็นเสาอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็แค่เราแบบว่า ดึงเชือกแล้วก็สวม ในบล็อกของเขาอะนะเขาก็จะมีรูมีเชือกอย่างยืดด้านใน เราก็แค่ดึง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 แล้วก็สวมใส่กันให้มันเข้าล็อกกัน ในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็กางได้แล้ว นี่เห็นไหม ปึ๊บ แล้วก็ไปยัดใส่รูที่มันเป็น หูเต็นท์นะคะ หูเต็นท์ด้านมุม มันจะมีมุมทะแยงทั้ง4มุมเลยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆให้เพื่อนๆใส่แบบนี้นะคะ ก็คือเอาเสาเต็นท์เนี่ยไปใส่ในรูที่เขา มีรูให้เราเสียบอะนะ เสียบเสาเต็นท์อะ ไอ้รูตรงนั้นน่ะมันก็จะมีจุดที่ให้เราแบบว่าตอกสมอด้วยนะ คือกันลมแหละ ถ้าไปกางในพื้นที่ที่มันลมแรงๆอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถตอกสมอได้ นี่นะคะ ก็ไปเสียบเข้ากับรูที่มันเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรมันอะเธอตรงปลายเนี้ย เนี่ย เสร็จแล้วก็ดึงเต็นท์ขึ้นนะคะ มันจะมีไอ้ที่เกาะ มันจะมีบริเวณ ของตัวเต็นท์นั่นแหละค่ะ มันจะเอาไว้ให้เราเกาะกับ เสาเต็นท์นะคะ เกาะในลักษณะแบบนี้เลย ง่ายง่ายมากๆเลยค่ะ กางคนเดียวก็กางได้อะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยว จะรีวิวซะหน่อยเหอะทำมือเดียวเนี่ยนะ นี่นะ มันจะเป็นลักษณะตัวยูแบบนี้นะคะ โค้งมาแล้วให้เราอ่ะ เอาไป ปุ๊บกับเต็นท์ได้เลย เอาไปล็อกเข้ากับเสาเต็นท์แบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม ก็ โอ้ทำมือเดียวอ่ะมันก็จะลำบากเนาะถ้าสองมือก็ง่าย ง่ายง่ายจริงๆค่ะทุกคนเดี๋ยวลองก่อน อุ๊บ ดันให้มันลั่นดังแก๊บแบบนี้นะคะทุกคนนี่ก็จะอยู่แล้วค่ะ ใส่ให้หมดทุกชิ้นเลยนะคะเขามีมาให้กี่อันเราก็ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ มันจะมีอยู่ประมาณ4อันนะคะ 4 อันต่อ1มุม มีทั้งหมด4มุมก็ประมาณ10กว่าอัน นี่เสร็จแล้ว ลักษณะเต็นท์ของเรา อันนี้ที่เป้เอามามันเป็นนอนได้4คนนะคะเพื่อนๆ พอเรากางในรูปแบบลักษณะแบบนี้แล้ว ถ้าไปในพื้นที่ที่มัน ฝนลมแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่ากลัวที่ จะแบบว่ากลัวเต็นท์ปลิวเต็นท์อะไรเงี้ย เราสามารถตอกสมอเข้าไปที่ชายมุมเต็นท์แบบนี้ได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ มันจะมีชายมาให้ค่ะทุกเพื่อนๆ เราสามารถตอกสมอยึดตรงเนี้ยลงกับดินได้เลย ส่วนตรงเนี้ย มุมล็อกตรงเนี้ยนะคะ กิ๊บล็อกตรงเนี้ยมันจะเอาไว้ล็อกกับ flysheet ที่เขามีมาให้อีก1ชิ้น ดีอยู่นะ คือสั่งมาแล้วแหละค่ะ มันใช้ดี มันโอเคอ่ะ มันเหมาะกับการพกพา มันเหมาะกับการใช้งานของเรา ก็จะซื้อซ้ำนะคะ แต่ถ้าซื้อมาแล้ว ถ้าเกิดว่ามันไม่โอเค มันไม่เหมาะกับการใช้งานของเรา ก็ ไม่อยากจะแนะนำเพื่อนๆพี่ๆเนาะ ที่บ้านอะเต็นท์ก็ประมาณเกือบ10หลังได้แล้วค่ะ ซื้อมาหลายหลายแบรนด์มาก ทั้งมือหนึ่งมือสอง วิดาริโดนี่เต็นท์กระโจมก็2หลัง ที่ซื้อมานะคะ วิดาริโดนี่เหมาะกับการที่แบบว่า โอ้โห มันเหมาะกับงานแบบ เจอฝนฟ้าแบบอลังการอะเนาะ คืออันนั้นน่ะเขามีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะหนักเลยแหละ เต็นท์นี่ละน้ำหนัก10โล20โลได้เลย10โล15โล น้ำหนักของเต็นท์อะนะ แต่ Neturhike เนี่ยเขาจะออกแบบมาเพื่อ พกพาน้ำหนักเบา คือ พกพาเหมาะกับการแบบพกพาในรูปแบบของมอไซค์ touring อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอามาแนะนำพี่ๆเพื่อนๆ เพราะว่าเป้จะใช้เต็นท์หลังเนี้ยนะ เดินทางลงใต้ไปกับมอไซค์คู่ใจ XADV นี่ เห็นไหมคะ นู่นรถของเราก็จอดอยู่นู่น ก็เลยทำคลิปออกมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะ พอเราครอบ flysheet ไปแล้วนะคะ เราก็หันมุมเต็นท์ให้มันถูกนะคะว่ามุมไหนซิปที่เปิดอยู่ด้านไหน ด้านหน้าเต็นท์อยู่ฝั่งไหน เราก็ดูลักษณะของหน้าเต็นท์ให้ดี อันนี้จะเป็นลักษณะของหลังเต็นท์นะคะ ที่เปิดอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ซิปก็จะอยู่ด้านใน เราก็เปิดซิปได้เลย หน้าเต็นท์ตรงนี้ หลังเต็นท์ฝั่งนี้เราก็สามารถเปิดได้เลย แล้วของเขาก็จะมีช่องรับลมตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถเปิดได้ช่วงกลางคืนนะคะ อากาศก็จะ flow เข้าดีมากๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าเต็นท์นะคะเพื่อนๆ เราสามารถเปิดเป็น tarp ได้ เหมือนลักษณะเหมือนแบบ กระชานหน้าเต็นท์นะคะ ถ้าพูดง่ายๆ เปิดออกมาแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เรานั่งได้ 4 คนก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยแหละค่ะ ไม่เลยแหละ กว้างมากๆ แต่คือ ภาระ <laughs> ภาระจะมาช่วยรีวิวเต็นท์เหรอ นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้เราสามารถม้วนขึ้นได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆหรือถ้าเราไม่ม้วนเขามีเสามาให้ไหมเธอ ไม่มีใช่ไหมเขาไม่มีเสาหน้ามาให้ใช่ไหม เราสามารถซื้อเสาอลูมิเนียมเพื่อเอามาตั้งเป็น tarp หน้าเต็นท์ได้นะคะตรงนี้หรือใช้เชือกดึงขึงกับต้นไม้ก็ได้ในลักษณะแบบ เองลองขึงให้ดูหน่อย เนี่ยเป็นร่มแบบนี้นะคะหน้าเต็นท์ได้ทำแบบนี้ได้นะคะ หรือเราจะม้วนเก็บเพราะความสะดวกคือเก็บแบบให้มันเปิดโล่งไปเลยถ้าเกิดว่าอากาศ หนาวๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่มีฝน เราก็สามารถเปิดได้เลย ส่วนด้านในเขาจะมีเชือกให้ด้วยนะคะถ้าพี่ๆเพื่อนๆกลัวมันแบบว่ากระพือหรือตีอะไรเงี้ยเราสามารถเอาเชือกรัดกับโครงเสาเต็นท์แบบนี้ได้ แล้วก็ด้านในเธอเปิดให้หน่อย ด้านในเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในว่ามันกว้างมากๆ4 คนนี่อะถ่ายให้หน่อย4 คน นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ มันกว้างกว้างมากๆเลยนะคะ นี่ อึ๊บ นี่นะคะก็นอนได้อีก2 คน ปึ๊บ2แต่ถ้าเป็นเป้เป้จะนอนได้3แต่ถ้าเป็นพี่ๆเพื่อนๆที่คนหุ่นปกติก็จะนอนได้4นะคะ สรุปถ้าเป้นอนได้3 คนนะคะ มันก็จะเหมาะกับการที่เราเอาสัมภาระมาไว้ด้านในเต็นท์ได้นะคะตรงนี้ นี่นะคะเขาก็จะมี จุดให้เราใส่ของด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆบริเวณหัวเต็นท์ นะคะปลายตีนก็จะมีช่องให้เราเก็บโทรศัพท์หรือกระเป๋าตังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จะมีตาข่ายแบบนี้เป็นเหมือนลักษณะกระเป๋าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งปลายเท้าแล้วก็บนหัวนอนเลยส่วนด้านบนเขาก็จะมีขอมาให้เราคล้องอาจจะคล้อง พวกไฟโคมไฟอะไรเงี้ยค่ะเราสามารถคล้องตรงนี้ได้ แต่เป้ส่วนใหญ่เป้จะมาคล้องพัดลมนะคะ เต็นท์ สามารถเปิดได้สองฝั่งนะคะโดยด้านหน้าตรงนี้ที่เปิดให้เข้ามาดูนะคะแล้วก็ด้านนี้ก็เปิดได้นะคะเพื่อนๆมันจะเป็นบริเวณหลังเต็นท์อากาศก็จะโฟดีนะคะ โอเค ไม่สบายก็เลยเหนื่อย จบการรีวิวนะคะโดยรวมเต็นท์ Neturhike เหมาะกับการแคมปิ้งแบบลักษณะแบบ touring พกพามอเตอร์ไซค์ หรือเพื่อนๆพี่ๆสายเดินป่านะคะของ Naturehike นี่คือทุกรุ่นของเขาเหมาะที่สุดแล้วค่ะสำหรับสายนี้ สำหรับสายที่แบบต้องการน้ำหนักเบาเนาะส่วน มันจะมีน้ำหนักเบากว่านี้อีกนะคะไม่ถึงกิโลไม่ถึง1กิโลไม่ถึง2กิโลอะไรแบบนี้แต่มันจะค่อนข้างแพง แต่โดยรวมเต็นท์ของ Naturehike น้ำหนักเบานะคะแล้วก็ราคาถูก มีตัวนี้ค่ะที่ราคาค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลย เป็น เป็นเต็นท์ราคาต้นๆของเขาเลยนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะที่แบบ 3,000 4,000 5,000 ไอ้พวกนั้นน่ะ น้ำหนักจะเบาลงไปอีก ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่เขาผลิตขึ้นมานั่นแหละค่ะ แต่โดยรวมคือเต็นท์อันเนี้ย เหมาะกับพี่ๆที่เขา เป็นสายแคมปิ้งเริ่มต้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,000 นิดๆ ถ้าสั่งในแอปส้มร้านที่เป้ซื้อนะคะ เขาก็จะมีโค้ดส่วนลด แล้วยิ่งสั่งช่วง ลดโปร 11 11 อะไรเงี้ย โค้ดส่วนลดสูงสุด 30% มันจะ ลดราคาไปค่อนข้างที่จะสูงเลย 30% 1,000 ลดไป 300 บาท 2,000 ลดไป 600 บาทเลยค่ะเพื่อนๆพี่ๆ แนะนำนะคะ เข้าไปดูก่อนได้นะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ต้องการจะซื้อเต็นท์แบบในลักษณะราคาเริ่มต้น แนะนำแบรนด์นี้เลยค่ะ แบรนด์ Neturhike นะคะ บ๊ายบาย